หนักบ่
หนักอยู่ครับ
ตัดโลด
ครับ
เบิดแล้ว เบิดเกลี้ยงเลย ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนลูกมันเราต้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวปลามันจะน็อกปลามันจะป่วย สอง
สอง
สาม หาถุงนั่นแหละพอมันหาโล
ห้า
อ่ะ ตัวนี้โปรตีนจะอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูตร WHEAT GERM นะลูกนะ
สูตรพืชเหรอครับ
แมนครับ เป็นสูตรพืช สูตรธัญสูตรธัญพืช สูตร เบสหลักเป็นพืชนั่นแหละ เอาง่ายๆ คือช่วงที่แล้วอ่ะ เราให้น้องน้องปลาเร่งสีเข้าไปใช่ไหม แดงก็แดงแบบแดงแดงมาเลย แต่ว่าสีขาวกลายเป็น
สีเหลือง
สีเหลือง แล้วช่วงเนี้ยพี่เจมส์ดูอย่างดูเมื่อเช้า พี่เจมส์จะขี่รถไปโรงเรียนเป็นยังไง
ฝนจะตกครับ
ฝนจะตกแล้วดูตอนนี้
แดดออก
อากาศมันสวิงเนาะ ไออาหารปลาสูตรเนี้ย มันจะทำให้ ปลาเขามีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นด้วย อาทิตย์ที่แล้วผมนอนทั้งอาทิตย์อะกินยานอนทั้งอาทิตย์อะแต่ว่าก็นอนหลับไปก็ไม่ได้นอนหลับดีหรอกหยิบขึ้นมาตอบพ่อจอยครับช่วยด้วยครับปลาผมป่วยครับพ่อจอยครับปลาผมตายครับพ่อจอยครับปลาผมซึมทั้งบ่อเลยครับคนป่วยกันเยอะปลาก็ป่วยกันเยอะผู้ชมไม่รู้มันแปรปรวนอะไรนะกันหนาในเรื่องของของสภาพอากาศนะครับเรื่องเทือเนี่ยมีครบสามฤดูในวันเดียวด้วยซ้ำช่วงนี้แชทก็จะฮอตฮอตหน่อยนะคนอะเวลาหนาวก็ยังห่มผ้าได้ใช่ไหมร้อนก็เปิดพัดลมเปิดแอร์ฝนก็กางร่มหรือว่าแลนเขาห่มก็ได้แต่ปลาเขาอยู่ในบ่อตลอดเวลาดังนั้นเขาจะ sensitive กับเรื่องของสภาพอากาศที่มันที่มันสวิงมากๆเลยนะครับ คนที่เลี้ยงปลามาสักพักหนึ่งก็จะรู้ว่าวิธีการง่ายๆสองอย่างที่จะทำให้ปลาเขารอดได้มากขึ้นก็คือ ล้นน้ำบ่อยๆอัดออกซิเจนลงไปในบ่อให้มันมันมากขึ้นกว่าปกติอันนี้แบบ basic นะ แล้วก็คนที่ advance ขึ้นมาอีกอ่ะก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอาหารที่จะต้องซื้อมาใช้ณช่วงเวลาแบบนี้นะครับมันก็คืออาหารปลาสูตร WHEAT GERM พอพูดเรื่อง WHEAT GERM แล้วเนี่ยผมเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงผู้ชมช่วงที่ผมเลี้ยงปลาใหม่ๆแบบเริ่มเลี้ยงใหม่ๆเลยนะผมก็จะตื่นเต้นมากกับการที่แบบอาหารปลามัน มันมีหลายนะผู้ชมมันมีเยอะมากใช่ไหมมันสูตรนั้นสูตรนี้สูตรโน้นเยอะแยะเต็มไปหมดผมก็พยายามที่จะเข้าไปหาข้อมูลใช่ไหมฮะซึ่งมันก็มีแหละมันมีแหละคนที่ทำคลิปอธิบายไว้สิบนาที สิบห้านาทีนั่งฟังไปสินั่งฟังจนจบ คำศัพท์ยากๆเต็มหัวไปหมดคือคนดูเขาไม่ได้สนหรอกว่าช่องของคุณมันจะดูเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักวิชาการมากแค่ไหนอ่ะเขาอยากรู้แค่ว่าอาหารปลาแต่ละสูตรเนี่ยมัน มันดียังไง มันต่างจากสูตรอื่นยังไงมันมันต้องใช้ในสถานการณ์ไหนดังนั้นคลิปนี้อาหารปลาก็มีแล้วผมขออนุญาตอธิบายแบบ บ้านๆเลยนะผู้ชมนะ ขอแบบคำศัพท์ที่ฟังแบบเข้าใจง่ายๆก็พอ WHEAT GERM ก็คือสูตรของอาหารปลาที่มี base หลักเป็นพืช ประโยชน์หลักๆของมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือเน้นไปในเรื่องของสุขภาพที่ ที่ดี มาจากข้างในสองก็คือใช้แล้วปลาจะมีเอฟเฟกต์ก็คือผิวพรรณจะขาวขึ้นมา ก็เลยไม่แปลกที่จะมีคนหลายๆคนเรียกอาหารปลา WHEAT GERM ว่าอาหารปลาสูตรปรับสีขาว ก่อนอื่นเลยนะผู้ชมต้องรู้ก่อนว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเขาเป็นปลากินพืชนะครับ แต่พอคนเอามาเลี้ยงเนี่ยแน่นอนว่าคนก็อยากให้ปลาเขาโตใช่ไหมอยากให้ตัวโตก็อัดอาหารสูตรเร่งโตเข้าไป อัดอัดโปรตีนโปรตีนโปรตีนปลาป่นกุ้งป่นบางทีไปอัดโปรตีนมากๆเนี่ยปลาเขาจะมีสัดส่วนที่มันผิดเพี้ยนไปไอ้สูตรเร่งสีก็เหมือนกัน อยากให้ปลาสีสดๆใช่ไหมอัดเร่งสีไปเร่งสีไปอัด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 มากๆส่วนที่แดงก็แดงแป๊ดเลย แต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็นสีขาวอ่ะสีขาวกลายเป็นสีเหลืองเนี่ยพอมันเกิดเอฟเฟกต์ที่เป็นเชิงลบแบบนี้เราจะใช้ WHEAT GERM นี่แหละเป็นตัวแก้เร่งโตมากๆหุ่นเพี้ยน เอาปลาย WHEAT GERM เร่งสีมากๆเหลืองมาเอาปลาย WHEAT GERM เนี่ยนี่คือภาพลักษณ์นี่คือภาพจำของอาหาร WHEAT GERM ที่เราที่เราคุ้นชินกัน แต่ไม่ใช่ว่าเขาไปเติมสารเคมีอะไรให้ปลาเขามีสีขาวขึ้นนะผู้ชม ก็ธรรมชาติอ่ะสร้างให้ปลาคาร์ฟเป็นปลากินพืชใช่ไหม พอเขาได้กลับมากินอาหารที่มี base หลักเป็นพืช เขาก็จะได้รับสารอาหารที่เหมาะสม วิตามินแร่ธาตุที่เหมาะสมกับเขา ระบบย่อยอาหารมันก็จะดี สุขภาพมันก็จะดีจากภายในออกมา ร่างกายเขาก็จะดีจากภายในออกมา รูปทรงก็จะดีตามมา ผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่ง ดูมีน้ำมีนวลไม่ใช่ดูมีน้ำมีนวลไม่ใช่คนฟุ้งฟิ้งอ่ะผิวพรรณดีมีออร่ามาจากภายใน มันก็เลยทำให้ผิวมันขาว พอสมดุลในร่างกายมันดีอ่ะภูมิคุ้มกันเขาก็ดี แข็งแรงสามารถต่อสู้กับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบมากๆได้นะครับ แล้วต้องเอาให้กินตอนไหน ได้หมดเลยผู้ชม ผู้ชมจะให้สลับก็ได้ สลับเร่งโตบ้างเร่งสีบ้าง WHEAT GERM บ้างก็ได้ หรือปลามันสูนหุ่นมันเริ่มเพี้ยนก็ WHEAT GERM ก็ได้ ปลามันเริ่มเหลืองก็ WHEAT GERM ก็ได้ หรือผู้ชมจะใช้แบบผสมเลยก็ได้ เอา WHEAT GERM เป็นหลักแล้วผสมสูตรอื่นลงไปก็ได้ เอาสูตรอื่นเป็นหลักแล้วเอา WHEAT GERM ผสมลงไปก็ได้ อย่างที่ผมใช้เนี่ย Aqua Master WHEAT GERM ปรับสีขาวโปรตีนอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเขาใส่มาให้ครบละผู้ชม ธัญพืช ถั่วนัตโตะ โปรไบโอติก กรดอะมิโน วิตามินแร่ธาตุ เอาเป็นว่ามันครบแล้วอ่ะ ครบมากพอที่จะทำให้ปลาของผู้ชมมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ภูมิต้านทานดี รูปทรงดี ดีมาจากข้างใน ผิวกระจ่างใสออกมา ผิวกระจ่างใสมีออร่าแบบวิ้งวิ้งเหมือนเหมือน คือผู้สาวสาวหน่อย คือสาวสะพรั่ง คือคนเราอ่ะจะกิน หมูกระทะทุกวัน กินสเต็กทุกวัน กินเนื้อทุกวันมันก็ไม่ได้อ่ะผู้ชม ดังนั้นปลาก็เหมือนกันนะครับ ปลาเขาก็ต้องการอาหารที่มันดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกัน ถ้าผู้ชมชอบคลิปบ้านๆแบบนี้นะครับ คำศัพท์บ้านๆแบบนี้พูดจาให้มันเข้าใจง่ายๆแบบนี้ไงผมฝาก กดไลค์ให้หน่อยเด้อ กดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งให้หน่อยเด้อสำหรับช่องบ้านๆช่องนี้นะครับ